สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋าวันนี้จะพามานึ่งไข่ข้าวกันนะคะ เรากำลังจะนึ่งมีหลายถาดด้วยนะคะ มีประมาณสามถาด เต็มหวดพอดีนะคะทุกคน ตำถั่วตำแตงตำมะละกอ กินกับแจ่วก็ได้นะคะ ฟักไม่ออกนะคะ ฟักไม่เป็นลูกนะคะ เราก็จะเอามากิน กินกับ เอากินกับส้มตำแซ่บแซ่บนะคะ นึ่งเป็นตัวค่ะ อร่อยเนื้อมันจะออกด้านๆนิดนึงนะคะ ที่รับชมนะคะทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋าวันนี้จะพามานึ่งไข่ข้าวกันนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ตอนนี้เรากำลังจัดเตรียมใส่หวดนะคะ แล้วก็จะเอาไปนึ่งนะคะ ไข่ข้าวคือเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ แล้วก็เอาออกมากินทีละสี่ห้าลูกเวลาเราทำส้มตำนะคะ เป็นตัวค่ะ อร่อยเนื้อมันจะออกด้านๆนิดนึงนะคะ เรากำลังจะนึ่งมีหลายถาดด้วยนะคะ มีประมาณสามถาด เต็มหวดพอดีนะคะทุกคน ตำถั่วตำแตงตำมะละกอ กินกับแจ่วก็ได้นะคะ เอากินกับส้มตำแซ่บแซ่บนะคะ นึ่งไข่ค้างหางนะคะ เรียกหลายชื่อนะคะ แล้วแต่ท้องถิ่นนะคะ คือไข่ที่ฟักไม่ออกนะคะ ฟักไม่เป็นลูกนะคะ เราก็จะเอามากิน กินกับ เอากินกับส้มตำแซ่บแซ่บนะคะ นึ่งอะไรก็อร่อยนะคะ เอามากินกับส้มตำได้นะคะ เอามาไข่ค้างหางนะคะ เรียกหลายชื่อนะคะ แล้วแต่ท้องถิ่นนะคะ คือไข่ที่เรากำลังจะนึ่งมีหลายถาดด้วยนะคะ มีประมาณสามถาด เต็มหวดพอดีนะคะทุกคน ไข่ ค้างฮังนะคะ เรียกหลายชื่อนะคะ แล้วแต่ท้องถิ่นนะคะ คือไข่ ที่ฟักแต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ไข่ข้าวบ้างนะคะ ไข่ค้างฮังบ้างนะคะ เรากำลังจะนึ่งมีหลายถาดด้วยนะคะ มีประมาณสามถาด เต็มหวดพอดีนะคะ ทุกคน คะแต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ไข่ข้าวบ้างนะคะ ไข่ค้างฮังบ้างนะคะ เรากำลังจะนึ่งมีหลายถาดด้วยนะคะ มีประมาณสามถาด เต็มหวดพอดีนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋าวันนี้จะพามานึ่งไข่ข้าวกันนะคะ เป็นตัวค่ะ อร่อยเนื้อมันจะออกด้านด้านนิดนึงนะคะ ไข่ ที่ฟัก ไม่ เป็นตัวค่ะ อร่อยเนื้อมันจะออกด้านด้านนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋าวันนี้จะพามานึ่งไข่ข้าวกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจัดเตรียมใส่หวดนะคะ แล้วก็จะเอาไปนึ่ง นะคะ ไข่ข้าวคืออะไรก็อร่อยนะคะ เอามากินกับส้มตำได้นะคะ เอามาเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ แล้วก็เอาออกมากินทีละสี่ห้าลูกเวลาเราทำส้มตำนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋าวันนี้จะพามา นึ่งไข่ข้าวกันนะคะ เอากินกับส้มตำแซ่บแซ่บนะคะ นึ่ง คะแต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ไข่ข้าวบ้างนะคะ ไข่ค้างฮังบ้างนะคะ เรากำลังจะนึ่งมีหลายถาดด้วยนะคะ มีประมาณสามถาด เต็มหวดพอดีนะคะ ทุกคน อร่อยนะคะ อร่อยมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋าวันนี้จะพามานึ่งไข่ข้าวกันนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เรากำลังจะนึ่งมีหลายถาดด้วยนะคะ มีประมาณสามถาด เต็มหวดพอดีนะคะ ทุกคน อร่อยนะคะ อร่อยมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เรากำลังจะนึ่งมีหลายถาดด้วยนะคะ มีประมาณสามถาด เต็มหวดพอดีนะคะ ทุกคน ไข่ค้างหังนะคะ เรียกหลายชื่อนะคะ แล้วแต่ท้องถิ่นนะคะ คือไข่ที่ฟักไม่ออกนะคะ ฟักไม่เป็นลูกนะคะ เราก็จะเอามากินกินกับไข่ที่ฟักไม่ตำถั่วตำแตงตำมะละกอ กินกับแจ่วก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋าวันนี้จะพามานึ่งไข่ข้าวกันนะคะ เอากินกับส้มตำแซ่บแซ่บนะคะ นึ่งกินกับแจ่วได้นะคะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วของเราก็ได้นะคะ วันนี้เอากินกับส้มตำแซ่บแซ่บนะคะ นึ่งฟักไม่ออกนะคะ ฟักไม่เป็นลูกนะคะ เราก็จะเอามากินกินกับ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋าวันนี้จะพามานึ่งไข่ข้าวกันนะคะคะแต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ไข่ข้าวบ้างนะคะ ไข่ค้างหังบ้างนะคะ อะไรก็อร่อยนะคะ เอามากินกับส้มตำได้นะคะ เอามาคะแต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ไข่ข้าวบ้างนะคะ ไข่ค้างหังบ้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังจัดเตรียมใส่หวดนะคะ แล้วก็จะเอาไปนึ่งนะคะ ไข่ข้าวคือเรากำลังจะนึ่งมีหลายถาดด้วยนะคะ มีประมาณสามถาด เต็มหวดพอดีนะคะ ทุกคน เป็นตัวค่ะ อร่อยเนื้อมันจะออกด้านๆนิดนึงนะคะ ไข่ที่ฟักไม่คะแต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ไข่ข้าวบ้างนะคะ ไข่ค้างหังบ้างนะคะ เรากำลังจะนึ่งมีหลายถาดด้วยนะคะ มีประมาณสามถาด เต็มหวดพอดีนะคะ ทุกคน เก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ แล้วก็เอาออกมากินทีละสี่ห้าลูกเวลาเราทำส้มตำนะคะ เป็นตัวค่ะ อร่อยเนื้อมันจะออกด้านๆนิดนึงนะคะ ไข่ที่ฟักไม่เอากินกับส้มตำแซ่บๆนะคะ